ก็จะมีเพลงประจำจังหวัดแล้วนะคะคุณผู้ชมผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะมีการรับมอบลิขสิทธิ์เพลงเพื่อจะนำไปต่อยอดและเผยแพร่ส่งเสริมด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวค่ะ ที่ลานสี่แยกวัฒนธรรมตำบลจองคำอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะนายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนรับมอบลิขสิทธิ์เพลงแม่ฮ่องสอนนครชาติพันธุ์นะคะและเพลงแม่ฮ่องสอนสุขีชีวันค่ะจากพลเอกสุทัศน์จารุมณีประธานที่ปรึกษามูลนิธิวนเกษตรอินทรีย์พร้อมทั้งลิขสิทธิ์เพลงเรารักแม่ฮ่องสอนและแสงสุดท้ายที่แม่ฮ่องสอนค่ะจากนายพิพัฒน์เอกภาพันธ์อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนผู้ประพันธ์บทเพลงจากนั้นมีการส่งต่อให้กับวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อนำไปต่อยอดส่งเสริมด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวในกิจกรรมงานคอนเสิร์ตการกุศลบทเพลงแม่ฮ่องสอนสืบสานวัฒนธรรมเสริมสร้างชุมชนด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะ
ทั้งนี้นะครับเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสาม ปีจังหวัดแม่ฮ่องสอนและ หนึ่งร้อยเก้า ปีโรงเรียนฮ่องสอนศึกษา ประธานที่ปรึกษามูลนิธิวนเกษตรอินทรีย์ได้ประพันธ์บทกวีที่มีเนื้อหาอธิบายถึงประวัติความเป็นมาความโดดเด่นทางภูมิสังคมและวัฒนธรรมของจังหวัดแม่ฮ่องสอนสร้างจิตสำนึกรักหวงแหนบ้านเกิดซึ่งทางมูลนิธิได้มีการพัฒนาบทกวีบทเพลงภายใต้ชื่อโครงการบทเพลงแม่ฮ่องสอนเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสาม ปีจังหวัดแม่ฮ่องสอนและ หนึ่งร้อยเก้า ปีโรงเรียนฮ่องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์โดยเชิญนายสุรชัยจันทิมาธรหรือว่าน้าหงาคาราวานศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นผู้ขับร้องจำนวน สอง บทเพลงด้วยกันครับคือบทเพลงที่ชื่อว่าฮ่องสอนนาครชาติพันธุ์และบทเพลงแม่ฮ่องสอนสุขีชีวันครับ
รับมอบลิขสิทธิ์เพลงให้กับจังหวัดแม่ฮ่องสอน